วันนี้หนูมาทำอะไรรู้ไหม มาบอกว่าหนึ่งเราเป็นเซลล์ตัวโยสอง เราเป็นแม่บ้าน จีบหนูไปยังไงก็คุ้ม ที่หนูจะมาสื่ออะ ใช่ ล้างจาน ทำกับข้าวไม่เป็น ล้างจานได้อย่างเดียว กับข้าวเป็นพี่เขยทำนะคะทำไม่เป็น ยิ้มทีโลกหน้าอยู่เลยขอบคุณค่ะค่าดองแพงไหม แพง ทอดไข่ได้ไหมไม่เป็นค่ะ จริงๆก็ทอดได้แหละแต่ว่าไม่ค่อยชอบทำเท่าไหร่ แบบ ถ้าให้เลือกระหว่างทำ กับไปซื้อหนูว่า หนูถ้าให้เลือกระหว่าง หนูทำกับข้าวกับไปซื้อ หนูเลือกหาแฟน เราก็จะไม่ เราตัดปัญหาด้วยการหาแฟน จบ หม้อ หม้อมันล้างยากอะ หาแฟนหาแฟนสี่คน ต้องมีแฟนสี่คน พี่แบลทำอะไรอ่ะ หนูไปดูดวงมาเขาบอกว่าคุณมีเกณฑ์จะมีแฟนห้าคน คุณมีเกณฑ์จะมีแฟนห้าคน คุณ
นักเกมครับ
ครับ
เห็น มิเชลทำเอาเช็ดเอาใส่หูใส่คนอื่นได้
อะไรนะ
ผมลูกโป่งอ่ะ
ลูกโป่งที่ไหนล่ะ
เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่พูดนักกิ๊บไม่เข้าใจเอาอีกรอบหนึ่ง
ขอลูกนะ
เอาไปทำอะไร
เอาไปทำลูกโป่ง
เอาไปเช็ดเหรอ
เอาไปเช็ดลูกโป่ง
อ๋อครับ คุณมีเกณฑ์จะมีแฟนห้าคน มาดูไลฟ์เราตลกดีครับ
มันต้องเช็ด
ใครเป็นคนตลก พี่ถ้าใครแนะนำคนมาซื้อรถได้นะ มีค่าแนะนำให้นะโชว์รูมอยู่ บางนาค่ะพิมพ์ว่าโตโย TBN บางนาเซลกิฟ ขึ้นเลยคนสวยๆอ่ะรู้จักไหม พิมพ์คำว่าเซลกิฟโตโย TBN บางนามันจะขึ้นเลยคนสวยๆอ่ะ จริงๆพูดจริงๆครับ ปิดประตูให้นะกิฟด้วย
ปิดดีๆอย่าแรง
ปิดยาเลย พี่พิมพ์เลยใช่พิมพ์ว่าเซลกิฟโตโย TBN บางนามันจะขึ้นเลยสวยๆคนสวยๆ ตัวเล็กๆผมสั้นไม่ใช่ตัวเล็กๆมันจะขึ้นเป็นเซลล์สวยๆหน่อยผมสั้นๆ ผมสั้นๆอ่ะ ผมสั้นๆแล้วก็ ชอบล้างจาน แล้วก็ชอบล้างจาน ไปตามหานะ คนสวยๆอ่ะเซลล์สวยๆชอบล้างจาน ขยันมากไปทำงานเช้า พิมพ์ไปแล้วครับไม่เจอคนสวยๆเลยครับ ตาไม่ดี
อะไรอ่ะ
อะไรครับ
อยากเอาลูกโป่ง
อ๋อมาเล่นนักกิฟทำให้
มันต้องเติมน้ำอ่ะ
เออเดี๋ยวน้าทำให้ เติมน้ำเหรอครับ แล้วมันจะแตกใส่บ้านหรือเปล่า อย่าพึ่ง
ทำดีก่อนสิ
มันจะแตกหรือเปล่า
ใช่ แล้วกิฟใส่น้ำให้แป๊บนึง เยอะไหม
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ อะ เอาไปให้แม่ ถือแบบนี้ถือแบบนี้ ถือไป เอาไปให้แม่ คนสวยๆอ่ะ ถ้าจะซื้อรถซื้อกับเซลกิฟ
มาวะ
ซื้อกับเซลกิฟ TBN บางนา
เดี๋ยวมันเละเลยนะ
ไปขึ้นบ้านไปปวดหัวว่ะปวดหัว
ซื้อกับเซลกิฟ TBN บางนา
ไปขึ้นบ้านแล้วไม่ปวดหัว ไม่ลงมาแล้ว ไม่ต้องมาเอาไปทิ้งเลย เอาไปทิ้งเลยมันเป็นตัวปัญหาเอาไปทิ้ง
เดี๋ยวมึงก็ไปโรงพยาบาลอีก